ยาวกันต่อครับกับน้องก้อยพิมพ์ชนกครับ ก่อนสิมานี่กับพาเมตาบอดไปเปิดหมวกน้ำตลาดคลองถมกับพี่น้อง วันนี้มาสมัครอยู่น้ำพอนกและมาฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวอำนาจเจริญอีกจากผู้หนึ่งเนี่ยเด้อหาเงินดูแลแม่นะครับ
หอดบุญเดือนหกยาวฝนตกคำพื้นน้องนี่อื่นสะอื้นจนเจจินเอาคักแท้น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวยาวตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อแต่ละลอลอลอเดียวบางคนห้องเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงแน่บังแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้สาดผู้ชายอ่อนคำว่าจาสักแม่น้ำทางพามาพอสัญญาให้เฮาเคิดน้ำ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละวาดังต่ำอีมาลงมุมบามพ้นวิ่งสานันเสียงดังต่ำอีมาลงมุมบามพ้นวิ่งสานันพุ่งทะยานไฟแตกอยู่หันก็เลยอยากสันสายคือจังไอจุดใส่ตำใจเจ็บคักไลนั่นละคักคักไลพี่ชายลืมหนอเกลือของหนองนะคำบอกของเพิ่นพ่อกระท่านที่บอกให้ดังเสาหัวหา เห็นบังไฟแสตั้งท่าคำสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมและละลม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 ตีฝ่าดังมาดมทมและละลอยลอยไปตกหัวใจไอ้ลดทมตั้งหลายเที่ยวเที่ยวจมลงคารมบ่สมคำจา
ลูกสาวเตือนไป
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอ้
ฮะโอ้ฮะโอ้
สาวโสยืนหัวยืนหอ
สาวยโสยืนโหยืนหอ
พี่น้องเส้นกลับมาเด้อ
เชิญพี่น้องเชิญกลับมาเด้อ
ใจสะเทือนบ่มีมองมัว
ใจสะเทือนบ่มีมองมัว
ทวนในใจอีนา
ลมทวนใจอีนา
ทางกลางสะแท
กลางสะแท
เป็นแฟนของน้องคนเก่าที่เขาหัวเขามันหวนที่เขาหัวเขามันหวนเห็นสายน้ำเพื่อไหลเรือไหลลอและยาวๆลงเสียงของน้อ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 งจนลงห้องแม่นส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจบังขอผูกใส่ทอนและบังไฟแสนจุดให้ไปหยุดตั้งใจของอายตำหัวใจชายมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้
เฮ้เฮ้เฮ้ เอาบักพระเอกเด้อพระเอกเด้อย่างไอ้ชัวเด้อหลาเด้ออย่าเป่าเขามาไงเด้อพี่น้องเขามาหลายมือนี่
เอาพี่น้องควักเอาเด้อ
เออ
เอิ้นเอาพระเอก ย่างไปเหทัวร้านค้าหมู่นั่น
เอาซัวๆจากบาทเนี่ยพี่น้องครับโอ้ยลูกสาวข่อยเตือนไหม
เตือนไหม
กินมันล่มทวนลงน้องมังหันนี่แม่
บ่เคยขึ้นจักทีอา
สั้นน่ะแล้ว โอ้ยนะครับเอาบ่ไปยังดอกลูกให้โอกาสคือเขานั่นละหัดลองหัดล่ำดีๆนะครับพี่น้องกับพร้อมที่จะเปิดให้โอกาสนะครับเด็กรุ่นใหม่อยู่แล้วไอเอกเอ้ย
ครับผม
พาแม่ไปเปิดหมวกก็เลยเห็นคลิป
ครับ
คลิปอยู่ใน TikTok
ลองเพลงน้ำตลาดนัด
แม่นครับ
แม่นครับ
แม่เพิ่นกับมานํอยู่นะครับผมเป็นแม่กับตาบอดนะครับสายตามองไม่เห็นตั้งแต่กำเนิดนะครับก็เลยอยากมาขอโอกาสนะครับผมขอโอกาสหาเงินเลี้ยงแม่เลี้ยนกับบ่ได้เลี้ยนเออตอนนี้เลี้ยงกศนอยู่นะครับอีหลาจักปีก็ลูก
ครับ
สิบห้าปีจ้า
สิบห้าปีเอาเป็นจังไดก็มายืนอยู่ซื่อๆเหรออีหลายืนอยู่ซื่อๆก็ได้ลูก
แม่นจ้า
เตือนเต้นซะแล้วเพื่อน
กระดุกกระดิกจุกกระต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 ุกสิแม่ ตื่นเต้นติลูก
ผู้ใดครับ วันละ
ครับ
ลงไปเอาเงินติปน้ำเพื่อนได้พุ่นอ่ะ
ตี
ประมาณหาพันบาทนี่แหละมั้งซะ
อีหยังก่อนลูกพี่
มาแต่สารคาม
มาตาสารคามติครับ
ห้วย
มือขึ้นกับไปติอยู่ใส่ละมือขึ้น
โกสุมนั่นเลย
เขาจำว่าได้
บ้านโน่นเน่าโกสุมพิสัย
โกสุมติ
สารคามบ่ขึ้นนี่
โอ้ครับผม
ป้าเดี๋ยวว่าน้ำมัตตพุ่นเถอะ
ครับว่าเป็นอย่างดอกไอ้ <laughs> เอา
เอาครับ
พี่น้องครับวันนี้ก่อนสิเปิดตัวลูกสาว ไอเอก ก่อนสิเปิดตัวน้องอาอายสกุณาพรนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ถือว่าพาลูกสาวมาฝากเป็นลูกหลานพี่น้องชาวอำนาจเจริญนะครับแล้วก็มี stream ไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องรับชมทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เลยอยากขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับผู้ใดเอาโทรศัพท์มือถือมานำนะครับขอแฟตนะครับผมคนละหนึ่งแฟตนะครับแสงขับสั่งทะเลดาวงามๆน้ำกันนะครับในคำขึ้นนี้ให้กับน้องอายสกุณาพร
อ๋อ ครับ ออก stream ไลฟ์สดทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับ
แมน พี่น้องมาหลายเด้นั่นเนี่ยบ่เริ่มงามแล้วเด้มาเนี่ย
นั่น เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้ขอบคุณมากนะครับนี่แฟนพันแทนน้องอาอายเลยดิ
พี่น้องครับขอแรงเชียร์แรง ครับขอแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องครับ
ครับ พี่โต้งครับจับกล้องสวยๆครับให้พี่น้องทั่วโลกรู้ว่าพี่น้องหัวตะพานอำนาจเจริญครับยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับมีทะเลดาวงามๆในค่ำคืนนี้สร้างประวัติศาสตร์ไปน้ำกันเด้อ
ครับ เออ
นะครับถ้าเทียนลูกหลานปีหน้าบ่ได้กลับมาหาพี่น้องก็สิได้มีภาพแทนความคิดถึงเนาะอายเนาะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าคณะกรรมการเพื่อเรียกตวนเพิ่นก็สิจ้างเฮาต่ออยู่นั่นล่ะเนาะอาย <laughs> โอ้งามงามงามครับ
ได้ยินว่าสีจ้างต่อปีนาอยู่นี่ล่ะ ขอเสียงคนอยากเบิ่งเสียงมีหกนกพงศกรปีนานะครับ
โอ้ย
เฮ้ยกรรมการฟังเด้อกรรมการ
โอ้ย ไอเอก
ครับ
บ่ต้องเมียหัวหามันดอกมือนี่เฮา
<laughs>
เอาพี่น้องครับ ยกสูงสูงแกว่งงามไปน้ำกันครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับนำฟ้าเป็นแฟนมาพบกับนางเอกน้อยเสียงต่อสลอนออนไลน์อาอายสกุณาพรครับ
อาขอบคุณก็มากครับแม่ครับ
วาสนาได้เป็นศิลปิน สื่อสื่อสื่อ ตรงงามงามมาฝากลาเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องอายสกุณาพรในค่ำคืนนี้ครับ สวดสวดเอาหลานหน่อยนะพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวมวนกันต่อกับน้องอาอายครับพี่น้องครับ โอ้ยพระเอกผมหอดใสเหรอเนาะ จะเฝ้าขอมาเด้อที่พระเอกก็ได้ อย่างไปหาพี่น้องบอกบุญในหอดเด้อหลังๆเอาวันกันต่อครับพี่น้องครับ
สอดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดไปเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสว่างเลยเนาะ ผู้เคยนั่งขาน้องที่ผ่านมาไอ้สมยินรอจุดดำตาไหลคอมันนี่นอรออายบ่เห็น ถอดสัตว์กระเส้นใจเป็นวีวอนวีบอนหัวใจออกคอนคือถือก้อนขีดทานไฟเอลอนสำนักอีกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวจะล้นหอดแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้มือถือไม้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้มือถือไม้ใจน้องจะสั่นสายละเมินเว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 ินเอาสบัดเชิญขาดวันคิงให้บ่สิ่งใจสองมาหาวาสนาเฮานอเฮานอกับสำนักเอกหน่อยแนวเฮาได้ว่าเขาอยู่เพียงสะพ่อสำเนียงนากระพ่อนคงก็เลยหลงพักนาง ก็บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนั่งน้อยคอยหำฮอนบ่คือตัวลาอายจังมากอายจังสะอ่อนนั่งใหญ่ก็ติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนซอนนำเขา ซาเล้งขึ้นมาบานยังมีงานทางหน้ารออยู่สู่แห้งไว้บ่นอใจคือมาถอน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยน้องคอยถ่ายอยู่คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บอกไล่ดาลาลืมง่ายฝ่าบ่พาบ่ปิดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไลลางแม่นหักชายตายไปพี่น้องกาสิขาตายเป็นหมาน้องกาสิกนเพียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 แล้วมาเด้อมัมอายบ่ฟังน้องแม่นโอลำอยากจะดำกับนางเอกหน่อยเสียเสียแล้วก็ไปหาอายเป็นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเออ ขอบคุณค่ะ
อ้าวขอเสียงสาวผัวเผลอได้แล้ว
ผู้สาวพอเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีเฮหน่อยกับเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นนะหันให้มันเฮฮาชีวิตชีวากะชุ่มกันช่วยให้เหงาใครทุกลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนานกับเวทคนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ผู้สาวพวกเออขอเสียงหน่อยแล้วเออเออ เออ เออ ผู้สาวพอเผลอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนาหานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันยกก่อนจะเป็นจังค่อยออกอาการชุบเผลอนำกัน มาเดินมา มวน ผู้สาวพอเผลอขอเสียงหน่อยแล้วเออเออเออ เออ ผู้สาวพอเผลอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนาหานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันยกก่อนจะเป็นจังค่อยออกอาการชมเราเผลอนำกันมาเด้อมามวน ชมเราเผลอนำกันมาเด้อมา มวน
ชะ